สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับใครจะ เรียนรู้สูตรหรือสนับสนุนช่องนะครับก็ ติดต่อทาง 0982948755 ได้นะครับ ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้มีสูตร A B C D นะครับ มา เทียบนะครับมาครบ3ตัวบนเนาะ ก็จะบรรยากาศก็จะได้ยินเสียง ฝนตกพรำๆนะครับสำหรับวันนี้เนาะ มาดูสูตร A สูตร B สูตร C นะครับวิธีการคำนวณใครจะเรียนรู้สูตรก็ทักกันเข้ามานะครับสมัครค่าสมาชิกนะครับรายปีนะครับ พิเศษนะครับ งวดนี้เนาะ สูตร A สูตร B สูตร C สูตร D นะครับ4สูตรมาครบ3ตัวบนนะครับจับชุดได้กี่ชุดก็ลอง นำไปวิเคราะห์กันนะครับ มาดูงวดแรกนะครับ งวดที่1นะครับออก861นะสูตร A เข้า6สูตร B เข้า1สูตร C เข้า8สูตร D เข้า6นะมาครบ งวดต่อมางวดที่2 517สูตร A เข้า1กับ5สูตร B เข้า5กับ7สูตร C เข้า5กับ1สูตร D เข้า1กับ5นะ สังเกตมาสูตรละ2ตัวเนาะ517เดี๋ยวแป๊บนึงปิด หน้าต่างก่อนนะ ปิดเสียงนิดนึงนะ มาดูงวดที่3แล้วกัน725นะครับ725สูตร A เข้า7สูตร B เข้า2สูตร C เข้า2สูตร D เข้า2กับ5เลยนะ725มางวดที่4 261สูตร A เข้า6สูตร B 1กับ2สูตร C 1กับ2สูตร D เข้าเลข1นะครับมาครบ3ตัวบนเนาะ งวดที่5 750สูตร A เข้า0สูตร B เข้า0 5สูตร C เข้า0สูตร D เข้า7กับ0นะ750มาครบนะ งวดที่6 7 4 7 5นะครับ สูตร A 4 7 8เข้า4กับ7สูตร B เข้า4กับ5สูตร C เข้า4กับ5สูตร D เข้า7 4 7 5มาครบงวดที่7 9 3 5สูตร A 9กับ3สูตร B เข้าเลข3สูตร C เข้า9กับ5สูตร D เข้า9กับ3มาครบ งวดที่8นะครับงวดที่8 1 7 1สูตร A เข้า1สูตร B เข้า1สูตร C 1กับ7สูตร D เข้า1นะครับมาครบนะ งวดที่9 3 7 2สูตร A 7นะครับสูตร B 2กับ3สูตร C เลข3สูตร D เข้า3เข้า7มาครบเลยนะ มาครบเลยนะ มาดูงวดที่11 7 6 1สูตร A 7กับ1สูตร B 6กับ7สูตร C 7สูตร D เข้า6นะครับมาครบ งวดที่12 258สูตร A 5กับ8สูตร B เข้าเลข5สูตร C เข้าเลข8สูตร D เข้า8กับ2นะมาครบนะ งวดที่13 2 3 5สูตร A เข้า3สูตร B 2 3สูตร C เลข3สูตร D 2กับ5มาครบนะ งวดที่14 0 6 8สูตร A เข้าเลข8สูตร B เข้าเลข0สูตร C เข้าเลข8สูตร D เข้า6กับ0มาครบ งวดที่15นะครับงวดที่15 159เนาะ สูตร A เข้าเลข5สูตร B เข้าเลข1สูตร C เข้า9กับ5สูตร D เข้า5กับ9เนาะก็มาครบ งวดที่16 308นะ ตัวนี้ลืม mark ลืม mark ที่นี่เดิม mark ตัวเล็กนิดนึงข้ามไป งวดที่16นะครับ308สูตร A เข้าเลข8สูตร B เลข3สูตร D สูตร C เข้าเลข0นะ สูตร D เข้า3นะครับ308มาครบนะงวดที่17 597สูตร A เข้าเลข9สูตร B เข้าเลข5สูตร C เข้าเลข7สูตร D เข้าเลข7นะ579 597มาครบ งวดที่18 905นะครับ905นะ ผลรางวัล905งวดสูตร A เข้า5สูตร B เข้า0สูตร C เนี่ยเข้า3ตัวเลย905เลยเนาะ สูตร D เข้า14เข้าเลข5นะครับเข้าเลข5งวดที่19งวดที่ผ่านมานะครับ สูตร B ผลรางวัลออก8 6 7นะ สูตร A เข้า8สูตร B เข้าเลข6สูตร C เข้าเลข7สูตร D เข้าเลข8นะมาครบ งวดที่20นะครับประจำวันที่นะ1 เมษายน 2565นะครับ งวดที่20จะมาไหม3ตัวบนนะครับ สูตร A 145นะครับ สูตร B 234สูตร C 450สูตร D 145จะมาครบไหม3ตัวบน นะครับจับชุดไว้ นะครับ เดี๋ยวแอดจับให้เลยนะ ถ้ามาครบ ถ้าสูตรไม่พลาด นะ ก็จะได้ ประมาณนี้1 4 5 2 3 4 4 5 0 1 4 5จริงๆ1 4 5มันชนกันนะ1 4 5มันชนกัน2สูตรนะครับวิธี คำนวณคนละอย่างนะครับแต่ได้ตัวเลขตัวเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้น ก็ตัดตรงนี้ออกไป ก็เหลือ3ชุดจับชุดเลยก็ได้นะครับ แต่ตัวเลขมันก็ ถ้าสูตรไม่พลาดนะครับจับชุดได้1 2 4มันชุดโต๊ดนะ1 2 5 1 2 0 1 3 4 1 3 5 1 3 0 1 4 4 1 4 5 1 4 0 4 2 4 4 2 5 4 2 0 4 3 4 4 3 5 4 3 0 4 4 4 4 4 5 4 4 0 5 2 5 5 2 0 5 3 5 5 3 0 5 4 5 5 4 0 2 3 4แล้วก็2 3 5นะครับ ที่วงไว้ให้ก็คือเลขตัวเลข เลข หลักหน่วยของเราชนที่เลข1กับเลข2แล้วก็เลข8แต่ทีนี้สูตรมันไม่มีเลข8ก็เหลือ1กับ2นะครับแล้วก็หลัก10ของเรามี ชนที่เลข5เลข7เลข8นะครับ เพราะฉะนั้นดูในนี้ไม่มีเลข7กับเลข8ก็เหลือเลข5เพราะฉะนั้น อันที่คู่โต๊ดไหนที่มี1 5แล้วก็2 5เนี่ยก็จะวงไว้ก็เหลือประมาณนี้นะ1 2 3 4 5 6 7เหลืออยู่7ชุดโต๊ดนะครับ นี่ จะมาชุดไหนก็ลองพิจารณากันดูนะครับ นะ หลักร้อยของเรามีอะไรบ้าง มีเลข3มีเลข7นะครับมีเลข8มีเลข2นะเพราะฉะนั้น ชุดนี้ก็น่าสนใจนะ251ถ้าจับตรงๆอ่ะนะ351ตัวนี้ก็อ่อนไปนะไม่มีเลข4นะสำหรับหลักร้อยเนาะ แต่หลักสิบหลักหน่วย5กับ1อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ อันนี้ ก็ drop ไปนะครับอันนี้ก็ drop ไปแล้วก็ตัวนี้ก็เด่นขึ้นมาเพราะฉะนั้น ลองจับตรงๆเล่นๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้สรุปฟันธงนะแต่ถ้าดูตามสูตรที่คำนวณไปแล้วก็จะมี251หรือไม่ก็ เพราะหลักร้อยมันเป็นเลข2นะ แล้วก็ หลักร้อยเลข1ยังไม่มีก็เลย251 351อันนี้จับตรงๆนะ แล้วก็ ชุดนี้ไม่ได้ก็เหลืออยู่ชุดนี้ชุดหนึ่ง352อันนี้จับดูเล่นๆนะครับถ้าจับตรงๆนะถ้ามาตามสูตรก็จะเหลือ3ชุดนี้3ชุดตรง นะครับ251 351 352นะอันนี้ก็ วิเคราะห์คร่าวๆนะครับแต่ยังไม่สรุปฟันธงนะครับ ก็ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะ มาตามที่เราวิเคราะห์ตามที่เราคำนวณนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ ก็รอกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ